ในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้มองในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ก็มีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ ในช่วงเช้าก็เป็นไปตามทิศทางของตลาดต่างประเทศที่ดีดตัวขึ้นรับข้อมูลจ้างงานที่ค่อนข้างสดใสของสหรัฐ ขณะที่ในส่วนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ก็ดีดตัวขึ้นมาเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะในส่วนของราคาน้ำมัน ในตลาดโลกที่ ดีดตัวพุ่งขึ้นแรงโดย ไนเม็กซ์ เนี่ยปิดบวกไป สี่จุดสองเจ็ด เหรียญ ยืนเหนือระดับ เก้าสิบเอ็ด เหรียญต่อบาร์เรลเมื่อคืนวันศุกร์ โดยทั้งนี้ก็น่าจะส่งผลให้ในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู สิบสอง มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณ แปดร้อยสามสิบ ถึง แปดร้อยสามสิบห้า จุดก่อน แต่ว่าถ้ามองในเรื่องของความไม่แน่นอนจาก ประเด็นเกี่ยวกับวิกฤตหนี้ในแถบยูโรโซนเองเนี่ยก็น่าจะยังคงเป็น ปัจจัยถ่วงอยู่บางส่วน หลังจากที่ในช่วงสุดสัปดาห์ก็มีข่าวในเรื่องของ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยปล่อยกู้ให้แก่โมร็อกโก หกจุดสอง พันล้านเหรียญเพื่อใช้รับมือในส่วนของวิกฤตหนี้ยุโรปที่เกิดขึ้น ขณะที่ เอส แอนด์ พี ก็มีการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของธนาคารอิตาลีลง สิบห้า แห่ง ก็มองดูแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เป็นปัจจัยที่ นักลงทุนใช้ ขายทำกำไรในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ ยู สิบสอง ในช่วงที่ปรับตัวขึ้นก่อน ทั้งนี้ก็มองว่า สถานะใหม่อาจจะไปรอเปิด short เอส ห้าสิบ ยู สิบสอง ในช่วงที่ดีดตัวขึ้นแต่ไม่สามารถยืนเหนือระดับ แปดร้อยสามสิบห้า จุด แล้วก็รอทำกำไรเมื่อปรับตัวลดลงมาอีกครั้ง สำหรับในส่วนของตัว Gold Future ก็มองแนวโน้มวันนี้เนี่ยน่าจะดีดตัวขึ้นได้เช่นเดียวกับ ทิศทางของราคาทองคำในตลาดโลก ถึงแม้ว่า อาจจะมีการตอบรับข่าวในเรื่องของ ตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐไปเมื่อ วันในช่วงของการซื้อขาย Gold Future ในคืนวันศุกร์แล้วก็ตามแต่ว่า ก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นได้ต่อ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มองว่า ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของจีนที่อาจจะสร้างความกังวลในเรื่องของ ความกังวลต่อทิศทางของเศรษฐกิจ ของจีนที่จะมีการประกาศออกมาในสัปดาห์นี้ อาจจะยังทำให้การดีดตัวขึ้นต่อเนี่ยอาจจะยังติด แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ สำหรับในส่วนของราคา Spot Gold แล้วก็ในส่วนของตัว จี เอฟ คิว สิบสอง แล้วก็ จี เอฟ สิบ คิว สิบสอง มองว่าอาจจะยังติดแถวๆระดับ สองหมื่นสี่พันสามร้อย ถึง สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ดังนั้นจึงแนะนำเป็นการ Trading Long จี เอฟ คิว สิบสอง หรือว่า จี เอฟ สิบ คิว สิบสอง ในกรอบประมาณ สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ส่วน Brent Crude Oil Future วันนี้ มองแนวโน้มในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่พุ่งขึ้นรับตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐที่ ออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งก็เป็นแรงหนุนให้ มีความคาดหวังในเรื่องของอุปสงค์น้ำมันมากขึ้นจากสหรัฐซึ่งเป็นผู้บริโภคน้ำมันรายใหญ่ที่สุดในโลก ขณะที่การดิ่งลงของค่าเงินดอลลาร์ก็ เป็นปัจจัยหนุนอีกตัวหนึ่งต่อทิศทางของราคาน้ำมัน โดยทั้งนี้ในเรื่องของการส่งสัญญาณช่วยเหลือสเปนแล้วก็อิตาลีของ อี ซี บี เนี่ยเป็นแรงกระตุ้นให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะน้ำมันเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นในส่วนของตัว บี อาร์ คิว สิบสอง หลังจากที่ดีดตัวขึ้นแรงเมื่อคืนวันศุกร์ตามทิศทางของตัวราคาน้ำมันดิบเบรนท์ขึ้นไปยืนเหนือระดับหนึ่งร้อยเก้าเหรียญวันนี้อาจจะมีการพักตัวก่อนแต่ว่า เป็นไปในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดแล้วก็แนวโน้มมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อ โดย ทั้งนี้ก็แนะนำให้ทยอยปิดสถานะรอง บี อาร์ คิว สิบสอง ออกไปบางส่วน และวางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ สามพันสี่ร้อย บาท ส่วน แนวโน้มของ ยู เอส ดี Future วันนี้ มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลง หลังจากที่ดูเหมือนว่านักลงทุนเนี่ยกลับมาคาดหวังในเรื่องของมาตรการ คิว อี สาม จากเฟด เนื่องจากว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่เพิ่มขึ้นมากสุดในรอบ ห้า เดือน แต่ว่าอัตราการว่างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นสู่ระดับ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยทั้งนี้เนี่ยในส่วนของ ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง ค่อนข้างแรง แล้วก็ในส่วนของค่าเงินบาทวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะแข็งค่า แต่ว่าถ้าหากยังไม่ทำจุดต่ำสุดในรอบ ห้า สัปดาห์ทะลุระดับ สามสิบเอ็ดจุดสี่สาม บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ คาดว่าจะ เห็นการดีดตัวขึ้น แล้วก็มีการอ่อนค่าของค่าเงินอีกครั้ง เนื่องจากว่าความวิตกกังวลในเรื่องของปัญหาหนี้สินในยุโรป แล้วก็ ในส่วนของการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ยยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตาม แล้วก็อาจจะกลับมาหนุนดอลลาร์สหรัฐให้กลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งในระหว่างสัปดาห์ได้ ดังนั้นเนี่ยมองว่าในส่วนของ ยู เอส ดี คิว สิบสอง อาจจะปิดสถานะเดิมออกไปก่อน แล้วก็ไปรอเปิดสถานะรอง ยู เอส ดี คิว สิบสอง ใหม่ในช่วงที่ลงไปบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดห้าสอง ถึง สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ดักการดีดกลับขึ้นอีกครั้ง ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนต่ำกว่าระดับ สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ